พบกับเราอีกครั้งนะคะ ในช่องพลายทองเงินนะคะ วันนี้คุณแม่ก็มารับพิธีกรต่อนะคะ
อะไรอีกแล้วนะ
ไลลุงเลน
ฮะ
ไปช่องลุงเลน เพราะว่าเขาไม่มีคน เพราะว่าวันนี้แม่บ้านลุงเลนไม่สบายนะคะ คุณแม่ก็เลยต้องมาทำหน้าที่แทนนะคะ
หรอคะ
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรายังไปหน้าขบวนไม่ได้นะคะ เพราะว่าติดทางอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับในช่องพลายทองเงินนะคะ ต่อนะคะ ต่อจากช่องพลายแซมสันเมื่อกี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ขบวนก็เริ่มออกจากบ้านเจ้าภาพแล้วนะคะ ตอนนี้จะไปที่วัดในบ้านก่อนนะคะ โอ้เดินแข่งกับพี่แซมนะตอนนี้ ต่อยาวไปค่ะ วันนี้ดีหน่อยนะคะ ที่เป็นกลองยาวตีนะคะ ไม่ใช่รถแห่ สวัสดีค่ะพ่อควานแม่ควานทุกท่าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เราก็แห่อยู่ทางใหญ่นะคะ ว้าว ต่อนะคะ เมื่อกี้มีคนโทรมา สัญญาณอันนี้นะคะ เมื่อกี้มีสายเข้านะคะ สัญญาณก็ติดขัดหน่อยนะคะ หมุน ขออภัยนะคะ มาต่อนะคะ
29ไม่น่าจะได้ไปตักบาตรก่อน
ไปใหญ่ทองเงินอยู่หลังสุดนะ กล้วยกำลังแม่ โทโจ ตะบูตะบูมาโทโจ
ทีมงานนะครับ
สัญญาณเลยขาดเลย เด้กล้วยโทโจด้วยเนาะ ประทานอภัยนะคะเมื่อกี้สัญญาณขาดหายเพราะว่ามีสายเรียกเข้านะคะ ชมกันต่อนะคะต้องประทานโทษด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับ ช่องพลายทองเงินนะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่พาเป็นพิธีกรช่องพลายทองเงินนะคะเพราะว่าคุณป้าไม่สบาย มาทั้งหมด5เชือกนะคะวันนี้5เชือก ต้องขอโทษด้วยนะคะสัญญาขัดข้องนะคะ มีวันนี้มีพ่อพลายหนุ่มเสกพลายแซมสั้น พลายทองคำพลายทองเงินแล้วก็พลายสีทับไทยนะคะ ขอให้รับทิปเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ อย่าฝากตบหน้า เสียงดีได้ถ่ายทุกช่องนะคะ
ไลค์ก่อนเด้ ไลค์ก่อนเด้
ไลค์เอาลุงเล่น
แดดรูดแล้วฮะ
เอาลุงเล่น
เอานะครับผม FC นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมต่อนะครับในช่องของ
พลายทองเงิน
พายทองเงินนะครับ ช่องของพายหนุ่มเสกสิขอยุติการไล่สดไว้สำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อทางมันแคบครับผม
ทางมันแคบ
มันภาพมันบ่งามครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะได้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ
มาต่อช่องพลายทองเงินนะคะมาต่อช่องพลายทองเงิน
ไปเบิ่งต่อที่ช่องพายทองเงินนะครับผมยังถ่ายทอดอยู่ครับสำหรับช่องของพายหนุ่มเสกนะครับขอยุติไปก่อนครับสวัสดีครับผม
เจ๊ ไล่ป้าสิป้าลงโฆษณาก่อน บรรยายหน่อย
ก็ตอนนี้นะครับเปลี่ยนคนบรรยายแล้วนะครับวันนี้มาจากช่อง Family เสียงไทยนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ
อ่านด้วยเขาเขียนอะไรมา
หนุ่มเสกเขียนลายเหมือนช้างใน หนังเรื่อง The Dog
ก็ลงโตเลย
ครับผม
เครื่องนี้มันลงยาก ฮะ
เขียนลายทุกๆเชือกเลยครับ
40,000 50,000 เลย
สวัสดีจ้าฟูจิครับผมสวัสดีครับ
โทรศัพท์นี่มันลงยาก
ครับผมสวัสดีนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ให้รับชมกันทุกๆเชือกนะครับ เสียงพี่จีจำได้ครับผมขอบคุณครับ หนุ่มเสกหล่อมากเลย ครับหล่อที่สุดเลยครับ ก็วันนี้นะครับ ก็คุณป้าไม่สบายนะครับ ก็มา ถ่ายคลิปแทนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราให้รับชมบรรยากาศสวยๆนะครับ นี่ครับ พ่อใหญ่ทองเงินครับผม อันนี้เป็นลายของพ่อพลายแซมสันนะครับ นี่ของ พลายทองคำฝั่งนู้นก็เป็น พลายทองเงิน ช่วยๆกันเนาะฟูจิครับผม ก็คุณป้าก็ นอนพักอยู่ในรถนะครับ ขาดภัยเป๊ปซี่ได้ไงคะ ครับผม ฝากกดติดตามกันมาเยอะนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้โรงเรียนหยุดเหรอ ไม่ครับ ขาดโรงเรียนมาครับ ลาครูครับ เป๊ปซี่อยู่อีกงาน หนึ่งค่ะ ครับผม น่าจะเป็น งาน อยู่บ้านเดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละเจ้าภาพหรือเปล่าครับ ฟูจิตอนเต้นโชว์ไลฟ์สดด้วยนะ ครับผม ขอบคุณ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ฮะ อะไร
เขาบอกว่าให้เอาออกจากเวลาเขามีขวดเหล้าใหญ่ยาวหันไปใส่
ฮะ จิช้างหิวแล้ว อาหารให้ช้างหน่อย นี่ครับ อันนี้ก็คืออาหารนะครับ ช้างก็เดินกินตามทางนะครับ ครับผม กี่พ่อใหญ่ไปงานไหน งานด้วยกันเลยครับ นี่ครับพ่อใหญ่นี่ อยู่ข้างๆกับพ่อใหญ่ทองเงินเลยครับ
เท่าไหร่ คนดูไม่ถึง100แล้วเนี่ย
มีคนคอมเมนต์กี่หลี
เหรอ คอมเมนต์ว่าไงวันนี้ทำไมขี้เหร่จัง ใช่ไหม ทองคำหล่อมากขอบคุณค่ะ เริ่มหิวทุกเชือกแล้วนะคะ ใช่ค่ะวันนี้อากาศดีมากนะคะ อ๋อมีอาหารรอด้วยนะคะเนี่ย ยังไม่ทราบนะคะว่าวัดอยู่ไกลขนาดไหน ออกก่อนดนตรีเนาะ ถ้าช้างออกก่อนดนตรีจะเร็วนะคะ ทีมงานมาจาก ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ มีแต่ลุงๆป้าๆยายทั้งนั้น ถ่ายช่องพ่อมหาต่อเลยครับ วนกันไปอ๋อเดี๋ยวจะบอกช่องให้ ถ่ายต่อเลยก็ว่า โอ้ย ลมก็ลม น้องพาพูดภาษาอีสานอ๋อ พูดไม่ค่อยคล่องค่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าฝั่ง บ้านยางกระจับแห่หรือยังนะคะ เพราะว่าวันนี้เราอยู่โพนบุ แป๊บซี่น่าจะอยู่บ้านยางกระจับนะคะ แล้วก็อีกหลายๆเชือกนะคะ เห็นกำลังจะลงรถอ๋อ แสดงว่าบ้าน ของเรานี่แห่เช้ากับเพื่อนนะคะ ตอนนี้อากาศไม่หนาวแล้วนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อน พี่แซมอยู่ตรงไหน อยู่นี่ค่ะนี่ นี่พี่แซมนะคะนี่ นี่เป็นพี่แซมนะคะ วันนี้ใส่ชุดสีแดงนะคะ ไม่ได้ใส่ชุดผ้าไหมนะคะ อากาศกำลังดี ไล่ต่อเลย เดี๋ยวต่อกันช่องพลายทองคำนะคะ ไม่รู้ว่า ขบวนบ้านนี้จะแห่ไปที่บ้านยางกระจับที่พลายแป๊บซี่แห่หรือเปล่านะคะ ต้องรอดูนะคะ เพราะว่าถ้าแห่ไปนู่นด้วยน่าจะ ไกลพอสมควรค่ะ โอ้
ยังภรรยาได้
เดี๋ยวให้ควานดึงดูดคนชมมากๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ต้องช่วยไลค์ช่องพ่อใหญ่ทองเงินอยู่นะคะ เพราะว่า มือกล้องไม่สบายนะคะ เลยต้องช่วยไลค์ลุงเลนนะคะ ดีหน่อยนะคะ ที่วันนี้เป็นกลองยาวนะคะ ถ้าเป็นรถแห่อาจจะไลค์ลำบากพอสมควร ขี้ยังหล่อพ่อมหาท องคำโอเล่ไปบ้านไหนนะไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าโอเล่ไปบ้านไหน ค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้คุณป้าก็ให้ควานเต้ยมารับไปพักผ่อนนั่นนะคะ
ได้ติดตามเลยมาช่วยดับเราดิ
ชาวช้างค่ะ แม่ทองเงินไม่ค่อยสบายนะคะเพลียเพลีย สงสัยเมื่อวานจัดลายหนักเกินไปก้มๆเงยๆ อาจจะวิงเวียนศีรษะนะคะ เดี๋ยวจะแทรกพี่แซมก่อน ให้ไปก่อนนะ ขอทางหน่อยขอทางหน่อย ขอบคุณค่ะ ใครยะ เดี๋ยวต้องสอนก่อนนะครับ นี่ กดนี้ สอนพนักงานก่อนนะคะสอนแม่บ้านก่อน แล้วก็
อันนี้ถ่ายรูป
รอถ่ายทอดสด ขึ้นเลยกดเลย แมน ห้ามไข้นะอ๋อไม่อยากไข้ค่ะไม่อยากไข้ แล้ว
แล้วอะไรมันบอก
หาคนเขาเลย พี่แซมไปถูอะไรมาลายดำเลยโอ้ เดี๋ยวไปต่อกันที่ช่องพ่อมหาทองคำนะคะตอนนี้ไลฟ์อยู่นะคะ ต่อที่ช่องพ่อมหาทองคำเลยนะคะ เพราะว่าไลฟ์ลุงเลนก็ยาวแล้ว ย้ายทับจ่าย้ายเลยค่ะย้ายไปอยู่ช่องมหาทองคำนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะในช่องพลายทองเงินและช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองและก็อีกหลายๆช่องนะคะ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ ต่อกันที่ช่องพลาย ทองคำนะคะ สวัสดีค่ะ